โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราก็มูนิเกม New Swordsman หรือว่ากระบี่เย้ยยุทธจักรกันอย่างเช่นเคยนะผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการ PVP หรือว่าประลองยุทธนั่นเองครับผมโดยเกมนี้นะครับผมจะแบ่งการประลองยุทธออกเป็น สอง แบบหลักๆนะครับผมไม่รวมอันอื่นนะผมก็จะมีเป็นแบบสาม วี เอส สาม นะครับผมแล้วก็หนึ่ง วี เอส หนึ่งครับผมด้วย สอง แบบนี้นะครับผมจะมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะผมก็เข้ามาที่กิจกรรมตรงนี้นะครับผมแล้วก็นี่ครับจะมีทั้งหมด สอง แบบก็คือโต้เถียงหัวซานนะผมสำหรับแบบนี้นะครับผมจะเป็นการ PVP สาม วี เอส สาม นะผมเริ่มตั้งแต่เที่ยงไปจนถึงตีหนึ่งของทุกๆวันเลยนะครับผมโดยกิจกรรมนี้นะครับผมเป็นการต่อสู้นะครับผมโดยการรวมทีมทั้งหมด สาม คนเราสามารถสมัครเดี่ยวเพื่อไปหาคนอื่นที่เขาเล่นคนเดียวแล้วก็รวมทีมไปสาม วี เอส สาม แต่ว่าวิธีการเล่นแบบนี้นะผมอาจจะทำให้เราเสียเปรียบอีกทีมหนึ่งถ้าเกิดว่าเขามากัน สาม คนนะผมซึ่งแบบนี้นะครับผมจะมีการนับรวม status หรือว่าค่าความสามารถต่างๆของตัวละครของเรานะครับผมที่มีในเกมนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเล่นมาก่อนหรือว่าเรามีของที่เยอะกว่า ก็จะได้เปรียบมากๆในการต่อสู้ครับแต่ว่าจะเป็นการนำค่าเฉลี่ยของทีมมารวมกันอยู่ดีครับผมถ้าเกิดว่าเราลงเป็นสามต่อสามนะผมแต่ว่าวันนี้ครับผมจะมาทำการลงประลองกระบี่ครับผมแห่งเขาหัวซานนะครับผมอันนี้เป็นการประลอง หนึ่ง วี หนึ่ง ที่เขาบอกว่าเป็นการประลองยุติธรรมนะผมเพราะว่าจะไม่นับรวมไอเทมต่างๆที่เราใส่ให้กับตัวละครเราเลยนะครับผมเพราะว่าทุกอย่างจะเหมือนกันนะผมว่าจะเป็นเลเวลวิทยายุทธเลเวลยอดวิชาพลังภายในสัตว์เลี้ยงหรือว่าเลเวล skill สัตว์เลี้ยงนะครับผมทุกอย่างจะเท่าเทียมกันหมดเลยนะผมนี้เป็นโหมดที่เรียกได้ว่าวัดฝีมือเลยก็วัดการแก้เกมในแต่ละพรรคหรือว่าในแต่ละสำนักที่เราเลือกสร้างตัวละครมานะผมเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเร้าใจมากครับอันนี้ผมลงแข่งไปแล้วสองครั้งชนะต่อเนื่องสองครั้งเลยนะครับผมมาดูกันว่าวันนี้ผมจะสามารถชนะได้กี่ครั้งนะผมก็มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะผมคนที่เราเจอนะครับผมจะเป็นคนจริงๆเลยนะก็ ไม่รู้ว่าจะไหวไหมนะครับโหเจอห้องไวมากครับทุกคนมา ก็เราต้องจำเป็นจะต้องศึกษาข้อมูลของตัวละครเราครับผมอันนี้ผมน่าเจอสำนักหัวซาแน่เลยอ่ะจะไหวไหมเนี่ยแต่นี่คือคนจริงๆเลยนะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเราต้องออก skill ให้ดีครับอืมตามด้วยก่อน combo โอเคใจเย็นครับผมถอนผมใจเย็นผมจะเอาเป็น skill หนึ่งอุ้ยเขากระโดดตามมาชิบหายแล้วครับต้องเล่นอย่างมีสตินะครับทุกคนโหดมากอ๋อมันมันต้องใช้ step ในการเล่นนะครับโอเค combo ยก stun แล้วลอย skill ต่อสวยอยู่โอเค skill ยับโอ้ผมน่าจะลอยก่อนน่าจะลอยก่อนแต่ตอนนี้ได้เปรียบเลือดมากครับ โอเคเหมือนเขาจะใช้สกัดไปแล้วนะครับผมอุ้ยกระโดดนี้โอเคโดดนี้สอง ไม่รู้ว่าเขาจะมี cooldown โอ้โหโอ้โอ้โอ้โดนโดนเนี่ยครับสกัดตะกี้เหมือนแบบเวลาให้เราติด stun หรือว่าติดสถานะยกลอยไม่สามารถทำอะไรได้นะครับผมสามารถกดได้แต่ว่าจะมี cooldown อยู่ต้องใช้ให้ดีๆนะครับโอเคจะชนะแล้วหรือเปล่าหรือเปล่า โอ้โอ้อันนี้ที่เจอคือคนจริงๆเลยนะครับแต่ว่า ulti ผมมาแล้วแต่ผมจะไม่ใช้แล้วกันโอเค สวยงาม โอเค ก็ซื้อเยี่ยวผิงนะครับผมชื่อตัวละครนะครับไปต่อ ไม่รู้ว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนครับแต่ก็ขอไปแบบ ตั้งใจแบบเล่นเต็มที่เลยแล้วกันนะครับแต่ว่าอันนี้แรงผมยังน้อยอยู่ไงก็ไม่รู้ว่า <laughs> อาจเจอคนที่เขาแบบว่าแรงต่ำๆเหมือนกันหรือเปล่านะครับผมแล้วแบบผมเป็นคนที่มีประสบการณ์แบบเกม action เอ็ม โอ พี จี อะไรพวกนี้อยู่ด้วยครับผมอาจจะได้เปรียบหรือเปล่าแต่ว่าเจอห้องแล้วนะผมมา ตื่นเต้นนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะเจอสำนักอื่นหรือเปล่าแสวงพ่ายนะครับ อันนี้คือเขามาหาความไม่แพ้กันแล้วเนี่ย โอเคคนนี้ไม่เดินครับ คนนี้ไม่เดิน อันนี้คือคนจริงๆนะครับทำไมเขา เอ เอฟ เค ทำไมเขาไม่เดินเดี๋ยว เขาลืมหรือเปล่า เขาหาห้องแล้วเขาลืมเล่นหรือเปล่าครับโอเคโอ้มาแล้วไงมาแล้วมาแล้วชิบหายผมโดนผมโดนล่อโอ้โหแรงอยู่แรงอยู่ ผมโดนล่อครับเกือบติดกับเดี๋ยวก็ได้เปรียบไปหนึ่ง step นะครับโอเค combo จริงๆมันควรจะ combo ต่อเนื่องกันให้ดีกว่านี้ชิบหายแล้วมีอินซีหรอคนนี้ โอเคน่าจะบูตึงหรือเปล่าไม่แน่ใจ ulti เลยแล้วกันนะครับ ulti นี้จะ heal ได้แล้วก็ทำ damage ได้ด้วย โอเคเจ็บอยู่ครับเจ็บอยู่โอ้โอ้โอ้ combo สอง โอเคลอยขึ้นไปยิงต่อสวย จริงๆผมน่าใช้ skill สามก่อนนะครับแล้วก็เรียบยังยังยังเขาน่าจะ ulti หรือเปล่าไม่รู้ทำให้ตัดผมโดนตรึงขจัดไม่อยากขจัดเลยอ่ะเก็บไว้ดีกว่าจะแตกปะวะเนี่ย โอเคโอ้โหตะกี้โอเคเรียบร้อย สวยงามครับผมชนะแบบว่าเหมือนเขา เจ เอฟ เค ไปช่วงหนึ่งด้วยแหละก็เลยได้เปรียบนิดหน่อยครับแล้วตัวละครผมมันฮิวได้ด้วยไงก็ ไม่รู้ว่าตัวละครผมอาจจะโกงหรือเปล่าครับแต่ว่าทุกๆตัวละครนะผมจะมี skill ทั้งหมดสองแบบด้วยกันครับผมอย่างผมเนี้ยอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมจะเป็นนิกายนักระบำก็คือเน้นฮิวเป็นหลักนะครับเห็นไหมจะเป็นการฮิวขึ้นมาแต่ว่ามันก็คงเหมาะกับการลงดันมากกว่าการมา พี วี พี หนึ่งหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับผมก็ลองหาสายที่เข้ากับเราดูแล้วกันอาจจะเป็นสายยื้ออะไรงี้นะครับแต่ผมดูแล้ว <laughs> มันเริ่มมีแต่สายฮิวเท่านั้นแหละครับสำหรับไออันนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวนะขอปรับกลับก่อนเดี๋ยวนะทำไมปรับกลับ โอเคต้องรอครับผมต้องรอออกนอกการต่อสู้โอเคไปต่อครับทุกคนเอ่อ กิจกรรมแล้วก็ ประลองกระบี่หัวซานครับผมมา โอ้ยสนุกนะครับสนุกมากนะตะกี้เราได้เปรียบเขาว่าเขา เอ เอฟ เค ไปหน่อยนึงนะครับแล้วเราก็รอ ตอนนี้ก็กำลัง matchmaking หรือว่ากำลังหาห้องอยู่นะครับ จะไหวหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ว่าเจอของแข็งๆเลยนะครับรอบนี้รอนานหน่อยแฮะ ผมไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะครับผมว่าเราชนะ stack ติดกันมาหลายๆ stack อะไรเงี้ยมันก็เจอคนที่ชนะต่อเนื่องมาแบบเรานะครับ ก็ตอนนี้ผมชนะไปกี่รอบแล้วอะสาม สามหรือสี่รอบสี่รอบครับสี่รอบติดเลยนะครับนี่ ชนะหมดเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวตัดมาตอนที่เจอห้องเลยแล้วกันนะผมโอเคก็เจอห้องเรียบร้อยแล้วนะครับผมมา หวังว่าจะไม่เจอสำนักที่เราแพ้ทางผมโอ้โหทำไมหน้าตาเขาโหดเยี่ย เดี๋ยวชิบหายเลยล่ะ จะไหววะเนี่ย โอเคกำลังดูเชิงกันอยู่ครับมีเวลาสองนาที ดูเชิงกันอยู่โอเค skill สาม แล้วก็สองต่อโอ้โอ้ยเขาสกัดครับเขาสกัดเขาสกัดชิบหายแล้ว ไม่ใช่สกัดขจัดเจนครับเจนค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นแบบใจเย็นครับ รอ cooldown skill ใจเย็นนะ โอเคผมว่าผมต้องเปิดด้วย skill หนึ่งและสามแล้วก็หนึ่งสี่สามครับหนึ่งชิบหายละ cooldown ชิบหายโอ้ ยิงเลยโอ้โหต้องออกแล้วว่ะต้องออกก่อนจะแตก โอเค ulti ulti จริงๆ ulti มันจะช่วยลด cooldown เวลาเราใช้ครับอือหือดาบมาไม่รู้เขาใช้ ulti หรือเปล่าน่าจะยังไม่เกรดยังไม่ขึ้นมั้ง โอเค โอเค โอ้โหเขาหลบสวยป่ะ ช็อตนี้หลบสวยจริงครับ ชิบหายละ ชิบหายแล้วโอ้ผมโดนผมโดนผมโดนโอเคยิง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 ไอ้นี่เลยละกัน skill อันนี้เลย skill สี่ ulti ป่ะวันนั้นอ่ะชิบหายจะแตกครับ ต้องโอเค ulti เลยละกันมันหายไปไหนแล้ววะเขาออกไปแล้วว่ะ ไม่น่าจะโดน damage เลยนะครับเอ้า อยู่นี่อีกเหรอขจัดเลยละกัน โอ้โหผมจะแตกว่ะทุกคนชิบหายงานหยาบแล้วครับคนนี้เล่นโหดว่ะแล้วผม ulti ไปแล้วด้วยโอ้โหเลือดผม low มากอ๋อ จะแตกจะแตก ชิบหายตายตายตายอย่างนี้แตกครับสู้ไม่ได้โอ้โหเจอของแข็งเรียบร้อยครับคือมันต้องศึกษา skill แล้วเอาตรงๆนะผมไม่รู้ skill ของอีกฝ่ายเลยนะครับว่าเขามี skill อะไรบ้างอ่ะ เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ไม่ไหวครับ หน้าที่มีตะกี้มีเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะยินหยางน่าจะเป็นบูตึงหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับไม่ชัวร์เรื่องของสำนักหรือว่าเรื่องของพรรคที่เขาสังกัดอยู่นะครับแต่ว่าของผมมันเป็นเหิงซานมันเป็นสายฮิวอยู่แล้วอ่ะอาจจะแบบว่า ต้องใช้เทคนิค มากกว่านี้หน่อยหรือเปล่านะครับคือต้อง combo skill ให้ดีอ่ะแต่ในเกมที่ทุกคนเห็นนะเขาหลบ skill ผมได้เว้ย ต้อง นั่นแหละครับต้องมีเชิงกว่านี้ครับชั้นเชิงผมยังไม่ถึงที่ครับผมก็ยังไงเดี๋ยวตัดมาตอนที่เจอห้องกันเลยละกันนะครับโอเคก็เจอห้องเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ตะกี้เราแพ้มาหนึ่งเกมชนะไปสองเกมครับเฮ้ยเจอผู้หญิงเหรอ <laughs> ผมยอมแพ้เลยได้ไหมเนี่ย <laughs> ล้อเล่นนะ มันต้องมีศักดิ์ศรีของนักรบนะครับ จริงๆผมควรจะเปิดด้วยการไอ้นี่มากกว่าฮะการด้วยการถอยออกครับเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยคือหลบ skill ได้ perfect ครับ จริงๆผมควรจะเปิดด้วย skill ห้าก่อนด้วยซ้ำครับ skill สุดท้ายก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เขาทำ <laughs> เดี๋ยวนะเพราะว่า skill ห้าเวลาใช้แล้วอ่ะมันจะช่วยเพิ่มเอฟเฟกต์แล้วก็ลด cooldown ให้ครับให้เหลือแค่ห้าวิเห็นปะเออผมต้อง combo กับ ulti เว้ยเนี่ยเนี่ยถ้าเกิดอย่างเงี้ยผมจะ combo ได้รัวๆเลยครับเข้าใจทั้งหมดแล้วดูดิเขาไม่ได้ขยับเลยอ่ะแล้วก็ ulti ปิดฉากไปเลยได้ปะ ได้หรือเปล่า ตายไหม โอเคน่าจะเรียบร้อยอยู่หาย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 ไปไหนวะ wind walk ได้หรอเฮ้ย หาย อ๋อหายตัวหรือว่าไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับแต่ว่า พักน่าจะหายตัวได้หรือเปล่านะครับน่าจะเป็นตะวันจันทราเบญจพิษคำนี้เป็นเบญจพิษนะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับอยู่ดีๆก็หายไปหายตัวละมั้ง <laughs> ก็ชนะครับผมไปต่อทุกคนมายังไงก็เดี๋ยวตัดมารอบต่อไปเลยนะครับจะได้ไม่เสียโอ้โอ้โหมาเลยครับ ไม่ต้องตัดเลยครับ เจอเร็วอาจจะเจอโหดหรือเปล่าครับผมแต่ก็เท่าที่รอห้องมาก็ไม่เกินไม่เกินสี่สิบวิเลยนะครับแป๊บเดียวก็เจอนะ มาโอ้โหวิ่งเข้าใส่เลยครับต้อง ulti เปิดไปก่อนอะ ต้อง ulti เปิดไปก่อนครับเอาชิบหายชิบหายต้องขจัดผมกด ulti เล่นไปแล้วไงโอ้โหผมพลาดอันนี้ผมพลาดเลยครับเสีย ulti ฟรี cooldown สามสิบวิต้องยื้อให้ได้อ่ะ อ๋ออ๋ออ๋อโคตรพลาดแต่ว่าเขาเจ็บหนักมากเขาเจ็บหนักมากออกก่อนออกก่อนออกก่อน ชิบหาย ต้องต้องดูเชิงให้ดีเขาไม่ใช่วิ่งเข้าดุ่มๆแล้ว ulti โง่ๆแบบนั้นน่ะมันไม่ได้ โอเคใจเย็นทุกคนอุ๊ยโอเค ต้องดูเชิงครับค่อยๆค่อยๆรอ skill มารอ skill มา skill หนึ่งไปก่อนแล้วก็สี่ สามต่อ โอ้โหไม่ได้ครับช้าไปหน่อยนึงสองออกออกผมออกแล้วผมออกแล้วผมออกเลย ผมออกเลยรอ ulti มารอรอ skill อื่นมาครับ โอเค เอ้ยโหโดนจับขจัดทิ้งขจัดทิ้งแล้ว ulti โอเคหนึ่ง สามสองโอ้โหไม่ทันนะแต่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่แหละได้อยู่แหละสามอีกทีนึงโอเคเขา ulti หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าผมจะ ulti แล้วโอเค ulti สู้ครับ ulti ยืนสู้ แล้วก็ผมก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนนะน่าติด stun หรือเปล่าแล้วยังไม่ตายครับเฮ้ยเหมือนตายไปแล้วนะตะกี้แต่ว่าฟื้นขึ้นมาโอเค เรียบร้อยครับพอเริ่มเล่นเป็นแล้วก็เริ่มง่ายขึ้นนะครับอยากเจอคนเมื่อกี้อีกรอบนึงอ่ะอยากแก้มือมากเลยครับ มันต้องกด skill สุดท้ายก่อนนะครับโอเคไปต่อทุกคนยังไงก็เดี๋ยวตัดมาตอนที่เจอห้องเลยแล้วกันนะครับโอเคก็เจอห้องเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราแพ้หนึ่งชนะไปสี่นะครับ โอ้โหกวนชินเฉิงหกเก้านะครับ พี่คนนี้เขาดูโหดไงก็ไม่รู้อ่ะจะไหวไหมเนี่ยแต่ว่า เอ เอฟ เค ครับ เอ เอฟ เค เอ้ยไม่ เอ เอฟ เค ละเดี๋ยวนะเอ้ยกระโดดมาผมออกผมตั้งใจเล่นดีๆสุดๆละ โอเคผมจะค่อยๆเหมือนเขาจะเสีย cooldown ไปสอง skill หรือเปล่ากระโดดปุ๊บ skill ulti แล้วก็โอ้โหหลบได้ไม่เป็นไรโอ้โหโอ้โหเขาออกว่ะเขาออกว่ะเขาออกว่ะ เหมือนเขาจะศึกษา skill ผมมาปะขจัดทิ้งอ๋อเสีย ulti ฟรีครับชิบหายแล้วมันต้อง combo ให้ได้อ่ะ โอ้โหงานโคตรหยาบ โชคดีตะกี้หลบมาได้ครับ งานโคตรหยาบมันต้องดูเชิงให้มากกว่านี้อ่ะโอ้โห ulti ulti ไม่ได้ชิบหายแล้ว โคตรหยาบครับเรียบร้อยผมน่าจะไม่รอดโดนจับ ulti ulti เธอโอเค หายไปแล้วเหมือนเขารู้ skill ผมเลยอ่ะ โอ้โห ทำไมเหมือนเขาหลบได้หรือเปล่าครับตะเกีย ชิปหายโอ้โห โอ้โห โอ้โหค่อนข้างสูสีมากครับแต่ว่า skill ผมมาแล้วอ่ะ skill ผมมาแล้วครับหนูตะเภาผมแตกไปละ ต้องรอ cooldown อ่ะ อ่า ใจเย็นนะ โอเค เจนครับเจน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  ตั้งสติให้ดีครับถ้าโดนถ้าโอ้โห stun พอดี เชี่ย โอเคเจนโอ้โหโอเค โอเคอะไรนักหนาวะเนี่ย อือโอ้โหเรียบร้อยน่าจะ จี จี เลยหรือเปล่า ขจัด อ๋อเขาจะตายแล้วอ่ะแต่ผมก็จะแตกเหมือนกัน ชิบหาย โอ้โหสูสีจัด ถ้า skill โดนถ้า skill โดนแล้วยิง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 ไม่แตกชิบหายกูแตกโอ้โหนิดเดียวนิดเดียว
รอบนี้ข้าชนะแน่
โอ้โหเสียดายครับ ตะกี้มันสูสีนิดเดียวผมไปพลาดตอนต้นเกมอย่างเดียวอ่ะ เขาหลบได้ครับมันต้องชั้นเชิงกว่านี้ว่ะ ก็ค่อยๆศึกษากันไปแล้วกันนะผมยังไงเดี๋ยวตัดเข้ามาอีกทีตอนที่ผมเจอห้องเลยแล้วกันนะแพ้ไปสองแล้วว่ะโอเคก็ได้ห้องอย่างรวดเร็วนะครับผมตะกี้ตัดไปไม่ถึงสิบวินะครับ มือลั่นครับเป็นเนนน้อยหรอคนนี้น่าจะมาจากเส้าหลินครับน่าจะเป็นสายแท้ง จะไหวปะวะเนี่ย โอ้โหโอ้โหโดนเข้าใส่ก่อนเลยอ่ะ ชิบหาย โอเคต้อง combo ให้เร็วครับ อืมอันนี้ไม่ดีละดูจากทรงแล้วไม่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 ค่อยดีแล้วครับ ต้อง combo เร็วกว่านี้ combo เร็วกว่านี้อย่างนี้แหละโอเคต้องเร็วกว่านี้ครับ ulti เลยได้ปะ ulti โอ้โหโดนตันรัวๆโดนตันรัวๆชิบหาย ulti เลยแล้วกัน หายไปแล้วหายไปแล้วครับเนนน้อยเจ้าปัญญาหายไปแล้ว โอเคน่าจะ damage อยู่ครับ แต่ว่า ยิงทำไมเฮ้ยเหมือนเหมือนเหมือนมีอมตะหรือเปล่าชิบหายแล้วโดนตันรัวๆโอ้โห โอ้โหเรียบร้อยครับ จี จี แน่นอนเกมนี้เหมือนผมจะแพ้สายแทงแน่เลยว่ะ หรือผมเล่นกากเองก็ไม่รู้อ่ะ โอเค ขจัดทิ้ง ฮีโร่ผมมันต้องไม่ใช่ฮีโร่พัก อ๋อโอ้โหเรียบร้อยครับไม่น่ารอดอย่างนี้ดูทรง โอ้โหไม่น่ารอดแล้วแหละ จี จี ครับผมเล่นไม่ดีเองแหละแต่ก็สูสีอยู่นะนิดเดียว โอ้โห โอ้โห นิดเดียวเองนิดเดียวเองถ้าเกิดได้ cooldown อีกรอบต้องต้องหลบ skill นี้ให้ได้โอ้โหชิบหายขจัดออกเลยโอ้โหเรียบร้อยครับไม่ทัน ค่อนข้างเสียเปรียบสายตีใกล้หรือว่าตัวที่มันมี stun เยอะฮีโร่ผมมันไม่มี stun เลยนะครับผมก็แพ้ไปสามชนะสี่แพ้สามครับถือว่าค่อนข้าง สูสีพอตัวเลยนะครับสำหรับสถิติของเรานะครับผมยังไงเดี๋ยวตัดมาอีกทีตอนหาห้องเจอเลยแล้วกันนะครับโอเคก็เข้ามาสู่ในห้องเลยแล้วกันครับเจอผู้หญิงอีกแล้วอ่ะ เกมนี้ผู้หญิงเล่นเยอะเหมือนกันนะครับจะไหวปะวะเนี่ย มันต้องไอ้นี่ให้ดีอ่ะผมต้องเล่นแบบใจเย็นครับเนี่ย skill เนี้ยมันสำคัญแล้วมันต้องต่อ skill ให้เร็วอ่ะ ไม่งั้นมันไม่ได้ครับ อืมต้องต่อ skill ให้เร็วครับโอเคแล้วก็ต้องหลบ skill อันดับแรกคือเราต้องรู้ skill ของอีกฝ่ายว่าเขาทำอะไรได้ก่อนอ่ะ ยิง โอเค โอ้โหช้าไปหน่อยครับ ช้าไปหน่อยช้าไปหน่อยโอเค หรือว่ามันต้องมี combo อื่นมากกว่านี้หรือเปล่าครับ มันจะลอยได้นานมากกว่านี้ถ้าเกิดว่าผมกดถูกจังหวะโอเคแต่คนนี้น่าจะง่ายแฮะ โอเค เราต้องยิงต่อเข้าไปแล้วก็อาศัยจังหวะออกออกออกให้ได้ครับจังหวะที่ เขาจะ skill มาใส่หน้าเราอะครับเราต้องห้ามห้ามโดนประชิดเด็ดขาดอะเล่นสายเนี้ยสามสองชิปหายละนี่ไงครับไม่โดนประชิดโดนแล้วไง ulti เลยละกัน ulti เลยละกัน โอเคแล้วก็ชนะเลยหรือเปล่า โอ้ยัง ยังครับเหมือนจะโดน stun ครับเหมือนทุกครั้งที่ผม ulti แล้วเขาจะติด stun จาก skill เราครับแล้วก็น่าจะ จี จี แหละ โอเคเรียบร้อยครับ จี จี แต่ผมเดาๆดูนะครับเหมือนแบบตอนที่ผม ulti ไปแล้วผม skill หนึ่งครั้งแรกให้เขาลอยอ่ะเหมือนเขาจะกดขจัดทิ้งเลยนะครับเราต้อง เราต้องใจเย็นๆก่อนนะแล้วก็ให้เขาไม่มี cooldown ขจัดก่อนนะครับผมก็ไปต่อครับ เหมือนพอเล่นเข้าไปมันก็จะเริ่มจับจุดได้นะครับผมแต่ว่าอันดับแรกก็คือ ต้องไปศึกษา skill ของพรรคอื่นๆสำนักอื่นๆมาให้ได้ก่อนนะครับผมว่าเขามี skill อะไรบ้างจะได้รู้วิธีการรับมือในแต่ละพรรคนะครับผมยังไงเดี๋ยวตัดมาอีกทีนึงแล้วกันนะครับโอเคก็หาห้องเจออีกเรียบร้อยแล้วนะครับผมมา เจอใครวะเนี่ยไคโอเคนครับ อันนี้น่าเป็นเบญจพิษนะ จะไหววะเนี่ยจะไหวปะวะเนี่ยจะไหวปะวะเนี่ย เหมือนผมจะต้องลองดูเชิงให้เขาสกัดทิ้งไปก่อนครับเอาชิบหายแล้วไปเลี้ยงหมา โอเค อือหือโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บแลกกันไปแลกกันไปแลกกันไป ผมต้องให้เขาทิ้งขจัดไปครับโอเค เจนเย็นแล้วก็ตีจากระยะไกลเอา โอเคโอ้โหโอ้โหโดนผมจะไม่เสียขจัดนะ โอเค ulti เลย เดี๋ยวก็รอ cooldown ครับ cooldown มาสิสาม สองลอยต่อหนึ่งต่อโอเคสวยสวยมากช็อตนี้สวยมากลอยต่ออีกผมไม่ลอยแล้วชิบหายละ ulti หรือเปล่าออกมาก่อนครับ โอ้โหงานโคตรหยาบเลยว่ะ อ๋อ เหมือนสวยอ่ะ โอ้โหโอ้ต้องน่าต้อง ulti แล้วขจัดต้องเข้าไปใกล้แล้ว ulti ครับ โอเค เหมือนเวลาที่เรา ulti แล้วเขาจะติด stun ไปไหนไม่ได้ป่ะผมสังเกตหลายรอบแล้วว่าเอาชิบหายไปได้นี่ว่ะ โอเคโอเคยิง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 จะแตกแล้วจะแตกแล้วจะแตกไปแล้วโอเคชนะสวยครับสวยต้องรอให้เขาใช้ขจัดทิ้งไปก่อนรอบแรกนะครับมันจะได้ไม่เสีย ulti ฟรีแล้วก็ skill อื่นต่อใน fight หน้าได้เลยครับผมก็เดี๋ยวเรา อีกสักกี่เกมเดียวสนุกมากเลยนะครับนี่ผมเล่นไปรู้สึกว่าจะเก้าเกมแล้วนะครับผมงั้นอีกสักเกมหนึ่งแล้วกันอ่ะวันนี้แพ้ไปสามนะผมถ้าเกิดไม่รวมที่ผมชนะมาก่อนสองเกมก็ชนะหกแพ้สาม win rate ประมาณ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับผมมาอันนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายของ คลิปนี้แล้วนะครับผมไม่รู้ว่าจะเจอโขนหรือเปล่านะครับมา มันมี rank อยู่ด้วยนะครับผมอันดับ ผมอยู่อันดับเท่าไหร่เนี่ย อืมอันดับไม่ติดครับ <laughs> นอกจากบอร์ด ไม่ติดในบอร์ดอะ เฮ้ยจริงๆอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ผมนะครับผมเนี่ย เขาเป็นสำนักเหิงซานสำนักเดียวกับผมเลยนะ แล้วเป็นแค่คนเดียวด้วยครับอ่ะมีคนนึงแต่ว่าไม่อยู่หนึ่งในสิบเลยอ่ะ หัวซานอู่เซี่ยงค่อนข้างกระจายนะครับผมแต่ว่าเหิงซานสำนักผมเป็นอันดับหนึ่งครับ <laughs> ก็อาจจะมีเทคนิคลับหรือเปล่าพยัคฆ์จันทราคนเดิมปะคุณคุณว่าคนเดิมครับ คุ้นคุ้น โอเครอไปก่อนเขาไม่ขจัดแฮะ โอเคผมต้อง โอ้โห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  โดน combo ยับยับครับยิงไป เหมือนจะเล็กเลิกเล็งยิงไม่ได้แต่สัตว์เลี้ยงเขาแตกไปแล้วครับ สามหนึ่ง สี่ อือหือผมก็ต้องหาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะว่ามันเงื่อนไขไหนมันถึงจะติด stun ครับบางทีก็ไม่ติดอาจต้องกดให้เร็วมากๆอะไรเงี้ย ulti เลยแล้วกันชิบหายแล้ว cooldown ไม่มา โอเค โอเค หรือว่าต้องกดเอ้ยอันนี้เขา ulti หรือเปล่าน่าจะ ulti ครับออกมา สวยอยู่ skill หนึ่งสี่ลุกสามโอ้โหโอ้โหสวยอยู่ ulti ผม ulti ได้นะเขาเข้ามาใกล้มากโอเคน่าจะตายแล้วหรือเปล่าครับ อ่ะอย่าบอกโอ้โอ้โหออกว่ะเขาออกว่ะเขาออกว่ะ ใจเย็นครับผมยังมีขจัดอยู่นะ ยิง โอเคเอ้ยเขาขจัดเขาขจัดผมขจัดทิ้งเลยแล้วกัน จะแตกจะแตกจะแตกแล้วจะแตกแล้วจะแตกแล้วโอเคเรียบร้อยครับ เราเลื่อนขั้นแล้วนะผมวันนี้น่าจะเป็นหงป่ายใช่ไหมถ้าอ่านไม่ผิดนะผมขั้นสามแรงเดียวกันเลยฮะอีกสักเกมแล้วกัน เล่นแล้วเพลินมากเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากโหลดมาเล่นก็สามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะผมสนุกจริงๆนะ มันไม่ต้องมีของครับผมเข้ามากดประลองจบเลย <laughs> ฝีมือล้วนๆเลยนะครับ หอเกียรติยศไอ้นี่รู้สึกว่าจะมีไอ้นี่ฮะรางวัลนะครับนี่ไงมันมีเป็นแรงอยู่นะครับผมผมอยู่ไปหงสาม อืม อันดับหนึ่งคือกระบี่อิงฟ้านะครับผมก็ได้เป็นของรางวัลตามนี้นี่ครับมีอันดับด้วยนะหุยเชด ถ้าเกิดได้ที่หนึ่งก็จะได้มาด้วยนะครับหนึ่งถึงสิบ แต่ว่าจะมีฉายาเพิ่มขึ้นมาถ้าเกิดว่าใครได้ที่หนึ่งนะครับผม โต้เถียงอันนี้เป็นสามสามนะครับผมก็จะเป็นม้าดำเอ้าเจอห้องแล้วมาทุกวันนี้เป็นรอบสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับผมชนะไปเจ็ดแพ้ไปสามครับตอนนี้หลินเหมยฉือหรอ อันนี้น่าเป็นสำนักหัวซานปะ สำนักพระเอกครับหรือเปล่า จะไหวปะเนี่ยโอ๊ยโดนเข้าใส่ ใจเย็นครับใจเย็นโอเค โอเค โอเค ใจเย็นนะใจเย็นนะ อืมชิบหายเนี่ยท่านี้มันทำให้เขาเข้าถึงตัวเราเร็วครับ ผมรอ cooldown อีกนิดนึง โอเคเดี๋ยวผมจะใช้ skill หนึ่งแล้วก็ ulti เลย ออกมาก่อนปุ๊บ skill หนึ่งไอ้โหมันหลบได้ชิบหายแล้วไงล่ะ โคตรหยาบผมบอกเลยโคตรหยาบ ยิงโอเค เฮ้ยตะกี้เขาเหมือนจะใช้ขจาดครับ ulti ทิ้งเลยแล้วกัน ออกไปแล้วละมั้ง ต้องนับให้ด้วยครับต้องนับด้วยว่า skill ที่เขาเคลื่อนที่ออกไปไกลหรือยังครับไม่งั้นผมจะใช้ฟรีอย่างนี้แหละ โอ้โหว้าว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  โอ้โหเหมือน เขาจะมีไอ้นี่อ่ะเขาจะมีความสามารถในการเคลื่อนที่สูงมากครับผมเห็นเขาพุ่งโดดๆพุ่งพุ่งโดดๆว้าบ่อยมากเลยไอ้เนี่ยคนเนี้ย โคตรโหดครับโอเคสกัดเขาสกัดทิ้งไปแล้วถ้าเกิดผมยืดอีกห้าวิผมยืดอีกห้าวิผมยืดอีกห้าวิออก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 ขจัดทิ้งก่อนแล้วออก ulti ulti แล้ว skill สามหนึ่งสี่ร้อยโหชิบหาย ชิบหายชิบหายบอกได้คำเดียวว่าชิบหายครับ อืม โอเคโห เก่งว่ะคนนี้เก่งอ่ะ โอ้โหโอ้โหไม่ไม่น่าไหวหรือเปล่า cooldown ผมไม่มีแล้ววะดิ ขจัดทิ้ง cooldown ผมไม่มีแล้วอ่ะ skill ผม cooldown หมดเลยอ่ะโอ้โหเอ้ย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 เกือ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  โอ้โห ulti จะมาแล้วแต่ไม่ทันแล้วครับไม่ทันแล้วเลือดผม low มาก ชิบหายนิดเดียว ไม่ไหวครับโอ้โห นิดเดียวครับอืมอุตส่าห์ทำ damage ไปตั้งเยอะแล้วนะครับผมแต่ว่าเหมือนเขาจะได้เปรียบเรื่องเลือดแหละเนาะอาจจะเป็นสายกายภาพอาจจะเป็นสายแพ้ทางแบบว่าสายประชิดอะไรเงี้ยครับมี skill เคลื่อนที่เยอะแต่สายผมไม่เป็นสายเวทน่าจะประมาณนี้นะครับผมก็สรุปแล้วนะครับผมชนะไปทั้งหมดเจ็ดรอบแพ้ไปสี่ครับผมก็ครึ่งครึ่งเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนอยากโหลดเข้ามาเล่นก็สามารถดาวน์โหลดที่ใต้คลิปเหมือนที่บอกไว้เลยนะผมยังไงขอบคุณทุกคนที่รับชมกันวันนี้มากๆเลยนะผมยังไงก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมว่าพรรคไหนหรือว่าสำนักไหนนะครับมีจุดเด่นหรือว่ามีความเก่งกาจด้านไหนหรือว่าชนะมากี่ครั้งแล้วนะครับผมหรือว่าอยู่ rank ไหนก็ยังไงคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมแต่วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปแต่เพียงนี้นะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะมีอะไรรออยู่ก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับผมทางนี้ก็ไปแล้ว bye จ้า bye จ้า bye อยู่เจอกันครับสนุกมากจริงๆนะครับเพลินมากเลยอ่ะเจอกันทุกคนสวัสดีครับ